เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับคุณก็อยู่ในเกมสงครามยุคกลาง2กันอีกเช่นเคยนะครับถ้าคุณชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามและกด Subscribe กันได้นะครับผมหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับในรับชมในการคลิปต่อไปนะครับ <laughs> คุณพูดเลยกูเนี่ยนะครับก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่เรานะครับผมได้ เกณฑ์ทหารม้าทั้งหมด
Our enemies will suffer.
มานะครับก็เกือบจะเต็มแม็กของเราเลยนะครับก็ว่าด้วยนะครับเวนิสนะครับมันซุ่มมาครับ
I will defeat you honorably, my worthy foe.
ซุ่มหลบในหมอกเอย อะไรเอยก็ไม่รู้มาไวมากนะครับก็มาถึงตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวศึกครั้งนี้ ครับเราคงจะต้องจัดการกับทัพเวนิสทัพนี้ซะแล้วนะครับแล้วก็เมืองหลักที่ไคโรของเรานะครับ
Infidels to kill, Sultan!
ผมคงต้องสร้างเป็นนักฆ่านะครับ1กองนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ฆ่าพวกนักบวชนะครับที่จะมาเผยแพร่ศาสนาของเขานะครับเราจะไม่ให้นะ
Count your blessings, not your No.
ครับ
What is the infidel's name?
เชื่อกัน 14% ไม่ตายด้วยนะ
Sibni Lawadi, infidel!
ผมนี่เครียดเลยนะครับแล้วก็โอ้โหมาถึงนี่เลย นะ
I am only here to
มันจะทำให้ค่าศาสนาของเราลดลงนะครับอันนี้
negotiate.
85% เดี๋ยวผมต้องสร้างเป็น นักบวชนะของเราครับอีมานพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็มีสปา assassin อยู่นะครับ นี่เพิ่มค่า assassin อีก 15% นะครับเก็บไปก่อนไม่มีตังค์นะครับ 3,700 อันนั้นก็ยังล้อมเมืองอยู่นะครับ น่าจะไม่มีทัพอะไรมานะตอนนี้ ต้องสร้างอะไรเพิ่มเติมไหมนี่อเล็กซานเดรีย คงต้องสร้างเป็น ขั้น2เลยแล้วกันนะครับที่ละหมาด
Sultan!
กลับเมืองก่อนครับ
Jalar!
แล้วก็ ถึงเวลาที่เราจะได้ทำศึกนะครับกับเวนิสแล้วครับผมไปเริ่มศึกนี้กันเลยดีกว่านะครับ
Yes. Yes, Sultan.
เจ้าเวนิสตัว ระโอ้โห
Your enemies shall fall swift.
เฮ้ยทำไมทัพมันต่างกันขนาดนี้วะ จริงๆทัพมันต่างกันเยอะมากเลยทุกคนครับ มีสิทธิ์แพ้นะ <laughs> มา ถึงกำลังคนจะน้อยกว่าแต่เราก็
The infidels do not deserve life!
ไม่หวาด กลัวนะครับผม
Take it from them!
แต่ว่าเต็มแม็กจริงๆนะ ผมจะไหวหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ดูเลยว่าทัพศัตรูมีเท่าไหร่นะครับ คิดว่าไหวก็เลยบวกนะครับผม อ่ะเย็นๆกับโอ้โหเช้าๆเย็นๆโอเคครับก็เดี๋ยว
Units, await my orders!
โอ้โห บอกกันเลยว่า ต้น <laughs> อันนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นปาล์มนี่ว่า เราทำศึกนะครับแถวต้นปาล์มนะครับในป่าปาล์มนี่เองมันเป็นป่าหรือเปล่าดิโหแต่ภาพสวยมากครับทุกคน อันนี้แม่ทัพเราอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็จะเป็นทัพม้าของเรานะครับ คนม้าเบาของเรา มาดูฉากหน้าของเราดีกว่า ว่ามุมมันได้หรือเปล่านะครับ โอ้ เป็นไงล่ะครับนี่คือทหารม้าแห่งอียิปต์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับผมอันนี้ทัพหน้าครับโอเคละนะครับก็อย่ามัวรอช้ากันดีกว่านะครับกำลังตื้นตันกับบรรยากาศแล้วก็วิวนะครับ โอ้โห มานะครับเราเริ่มสตาร์ทกันเลย Start battle ครับแล้วก็ stop ครับ ผมต้องเล็งดีๆครับ <laughs> stop เพื่อเตรียมทัพนะครับ ทัพใหญ่ศัตรูก็จะเป็นทัพม้าอยู่กองหลังนะครับสอดส่องก่อน แล้วก็ธนู นะครับแล้วก็อันนี้น่ากลัวครับ หอกโล่ นะครับพวกนี้น่ากลัวมากน่าจะโหดอยู่ โอเค ทัพนี้นะครับ จัดการธนู ปึ๊บ ข้างในครับเราจะแบ่งเราจะจัดการพวก ถือหอกถือโล่ก่อนนะครับ พวกนี้ต้องเคลียร์ให้มันจบนะครับ ทหารมาไว้ที่หลังครับแล้วค่อยไปโจมตีที่หลังได้อันนี้พวกลัทธิ แล้วก็ หลักๆก็จัดการเจ้าพวกนี้แหละครับ แล้วก็แม่ทัพอีกคนหนึ่งบุกซ้ายเลย แล้วก็แม่ทัพของเรามากลางครับ เอาเลยครับตอนนี้เราก็จัดทัพ <laughs> สเปซสปะมากเลยนะครับผมก็เตรียมพร้อมกันแล้วใช่ไหมฮะ ไป ทัพม้าที่ใหญ่แห่งอียิปต์ของเรา นะครับ เริ่มเคลื่อนทัพกันแล้วนะครับผม กำลังวิ่งเต็มสูบนะครับทหารม้านับร้อยนะครับผมกำลังจู่โจมทหารเวนิสที่มีกำลังพลกว่า 1,000 คนนะครับทหารม้าเรามี600กว่าชีวิตนะครับบุกเข้าไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ ภาพสวย โอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นชาติเลยว่าเป็นภาพที่ โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมากครับทุกคนไป บัญชาการต่อตอนนี้ก็ ตอนนี้รู้สึกว่าทัพหน้าศัตรูยอมอุ๊ยผมกดผิดทุกคนครับ ถือว่ากองหน้าแตกแล้วตอนนี้ อ๋อแม่ทัพศัตรูมาครับจัดการแม่ทัพก่อนเลยครับตอนนี้ อ๋อล้อมโจม เอาจริงนะผม <laughs> บังคับอะไรไม่ได้ดิ คือแม่ทัพศัตรูอยู่นี่นะ ไป จัดการแม่ทัพศัตรูครับ ถ้าแม่ทัพตายนะครับทำให้ทหารที่เหลือขวัญเสียนะครับผมเอาละ แม่ทัพศัตรูตายเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับถึงเวลาเก็บกวาดครับ มานี่มาลูกจัดการทัพนี้ ยอมไปแล้ว โอ้โหผม <laughs> บังคับไม่ถูกเลยว่ะตอนนี้ แล้วก็ทัพที่เหลือครับไล่ต้อนเจ้าพวกนี้ จัดการเจ้าพวกนั้นแล้วก็อีก2คนมาทางขวาหน่อย สองกรอง
The enemy are badly bloodied.
แม่ทัพเราต้อง
They have lost half their men.
ตีขวา เดียวครับผมว่า ยอมแล้วครับ โอเคล่ะนะครับผมแล้วก็โหทหารตายเกลื่อนมากครับทุกคน เกลื่อนนะผมบอกเลยว่าเกลื่อนมากๆ ดูสิ โอ้โห มันคือสงครามครับทุกคนครับ มันคือ การนองเลือดนะครับนี่ทหารม้าของเรา นะครับผม ไม่มีใครครับที่อยากจะรบหรอกครับผมแล้วก็ไม่มีใครอยากทำสงครามนะครับแต่ว่า เราถูกบีบบังคับครับผมที่ต้องให้ทำสงครามนะครับ แล้วมันเศร้าใจจริงๆเลย ไป ฆ่าให้เรียบ <laughs> ฆ่าให้เรียบอย่าให้เหลือ จัดการไอ้พวกนี้มันทับปลาหอกนี่หว่า ปลาหอกธนู ไอ้พวกธนูครับพวกยิงธนูบนหลังม้าครับ ว่าจัดการทีเดียวเลยดีกว่า มาจัดการเจ้าพวกนี้ก่อน พวกทหารม้าที่เหลือนะครับ ไปพร้อมกันดีกว่าครับเพื่อที่จะได้ไม่เสียเปรียบนะครับ ยอมแล้วหนึ่ง ไม่คิดว่าเราจะชนะเนี่ย <laughs> งงๆด้วย ประเด็น
Victory is well within our grasp. In time, our foe will surely see this and lose heart.
โอเค ยอมสอง กายทัพนี้ก่อนครับทัพยิงธนู เอาธนูนี่หว่า พวกธนูนี่หว่า ข้างหลังเกิดอะไรขึ้น มาสองกองนี้จัดการไอ้เจ้าพวกนี้ แล้วก็อันนี้ กับอันนี้ ไปจัดการทัพธนู วาดบนกลมบนหน้าจอนะครับแล้วก็ โอ้มันยังไม่ยอมกันอีกนะไอ้พวกนี้ เห็นแล้วหงุดหงิด เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้เรียบร้อย นะครับ โอ้โหร้องกันโนเนียเป็นไงโนเนีย <laughs> ร้องกันโนเนียเป็นยังไงวะยอมเถอะจริง มันเหลือแค่ไม่กี่กองแล้วล่ะเนี่ย นี่มันหอกโล่อุ๊ย
Units march!
โอ้ดูเดือดมากครับตรงนี้ โอ้ยพวกชุดไอ้พวกแน่นชุดครับพวกนี้ รู้จัก โล่
All praise to Allah!
โหจบสักทีนะ ครับ
You have left the enemy must curse the day they were born.
ศึกครั้งนี้นะครับเรา ฆ่าไป 518นะครับเราเสียทหารเป็น
Let all the poets write of this most wondrous triumph.
156นะ ครับเป็นศึกที่บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าทหารน้อยไม่สำคัญเท่ากับ ทหารเราครับบุกเป็น คมหอกนะครับเฮ้ยมันสามารถที่จะเรียกค่าไถ่ได้นะ ผมฆ่าทิ้งครับ <laughs> ค่าไถ่ไม่เอา 5,000 ผมไม่เอาหรอกฮะ เรา เป็นเสี้ยน
Such is the fate of all infidels who face me.
หนาม ในอาณาจักรนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องจัดการไอ้นี่ก่อน
Shubadak!
อุตส่าห์ให้ออกไป
There shall be no mercy for these infidels.
ดักศัตรูนะ ครับดันมากบฏใส่เราก่อน
We showed the enemy no mercy, Sultan.
ฆ่าเหี้ยม ออโต้เลยครับ
Yes.
เฮ้ย นะครับ
A crushing victory, my Sultan.
ก็ศึก นี้นะครับจบไปด้วยดีนะครับกับศึกของเวนิส ผมดูก่อนว่ามีใครมาบ้าง
Infidels to kill, Sultan.
น่าจะมีมาอีกนะ อาจจะเป็นพวกซิซิเลียหรือไม่ก็แถวๆนี้ครับโรมัน Holy Roman อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมานะ มาทางเรือก็ไม่แน่ แล้วก็ มาทางนี้ก็ไม่แน่ครับ
My eyes are
ถ้าเป็นพวกแบบว่าซิซิเลียอย่างเงี้ยครับอาจจะมาแถวๆนี้ได้
leaving no trace, Sultan.
แต่ยังไม่มีนะโอเคแล้วครับจังหวะนี้ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วก็ เจดโดของเรา <laughs> เมืองเจดโดของเรานะครับมาดูก่อน ต้องสร้างอะไรเพิ่มเติมอ่ะเอาไว้ละหมาด800นะครับ โอเคนะครับไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม เอ้าลืมทูต เรากำลังไปรัสเซียนะครับแล้วก็น่าจะมี spy อยู่แถวโปแลนด์นะครับ เฮ้ยลืม <laughs> ลืมอีกแล้วนะครับพวกท่านคือพวกที่ถูกลืมนะครับตาหน้าจะไม่ลืมนะครับ ไบเซนไทน์ รัสเซียมัวชาวเติร์กและก็อังกฤษ ตามด้วยเดนมาร์กนะครับ แล้วก็โปรตุเกส นะครับแล้วก็จะมีโปแลนด์ฮังการีนะฮะแล้วก็ The People State <laughs> หรือเปล่าวะพูดถูกหรือเปล่าโอ้โหเงินขึ้นแบบโบบามากนะครับผม ว่าเราใกล้น่าจะใกล้
What does the Sultan will?
ถึงแล้ว เป็นรัสเซียครับในสุด
Nuh-uh.
เมืองรัสเซียครับเมืองรีกานะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะผมก็จะ move สอดส่องนะครับก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาส่องดูครับว่า
As you will.
ตอนนี้มีใครยึดอะไรบ้างแต่ เวนิสก็น่าจะโหดๆอยู่เหมือนกัน
Inshallah, I shall continue in the morning.
ที่แถวนี้ได้นะครับ แล้วก็ ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้
My eyes are
อยู่ที่เดิมครับคอยส่องไว้
leaving no trace.
เอาละถึงเวลาต้องซ่อมทหารที่เหลือแล้วครับ
Shubadak! We move!
ผมว่าต้องเอา
Our enemies will suffer!
ทหารเข้าครับ
How may I serve, Sultan?
แล้วก็เอาเจ้าพวกนี้ออกมา
Orders. Orders. Forming up together, Sultan.
โอเค 1,700มายืนนี่ครับมายืนนี่ มา <laughs> ยืนอยู่นี่แหละ
Of course, Sultan.
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะซ่อมทหารที่เหลือครับทหารม้านี่จำเป็นมากๆเรากดไปเลยครับไม่ต้องเรียงตามลำดับแล้วฮะ แล้วก็ซ่อมเสร็จปุ๊บผมจะสร้างเป็น โรงหล่อ มูลค่า 2,000 บาทนะ <laughs> สร้างโรงหล่อต่อ นะครับ มาถึงเวลาจะฆ่าได้ป่าวะ
I live to obey, Sultan.
14% เนี่ยโหตายว่ะทุก คน
Who or what offends you, mighty Sultan?
ผมว่าเราคงต้อง <laughs> สร้างที่สร้าง spy ก่อนนะ โรงหล่อไว้ก่อนนะ assassin อยู่ไหนวะ ไม่มีนะตันแล้วเราต้องสร้างกำแพงเมืองเพิ่มครับเพื่อสร้างค่าของ assassin ให้มันเพิ่มขึ้น โอ้ตังไหนตังล่ะ 8,000 กว่าบาท โอ้นี่แหละเอา โรงหล่อไปก่อนแล้วกัน 2,000 แล้วก็เมืองอเล็กซานเดรียสร้างอยู่
Count your blessings,
โอ้โหพระเจ้า
not
ค่ายากค่าเย็น ตายไปเนี่ยไม่ตายวะ
From the Sultan.
แล้วก็ผมจะส่งเป็น ไปแล้วกันครับเดี๋ยวค่าประชาชีของเราจะลดนะครับความเชื่อในศาสนาของเรา 2,000 2,000 เก็บไปก่อน นี่ยังล้อมเมืองอยู่ ยังไม่มีใครมาจริงเหรอ
The Sultan's will.
ไม่มี จริงครับทุกคนครับคงไม่มีใครมาเลย
As you will. Leaving no trace, Sultan.
เดี๋ยวกี่ turn นี่ล้อมอยู่ดิ
Sultan!
6 turn
The infidel's army will not survive!
เดี๋ยวผมส่ง ทหารไปเพิ่ม นะครับ
Mighty Sultan,
ก็เดี๋ยว จะ
do we wait them out or strike?
สร้างอีกสัก จริงๆอยากส่งไอ้นี่ไปดีกว่าครับ ไหนๆก็ว่างนะ ครับ
As my Sultan wills.
มูฟไปเลย 3 ดาวนะครับไปยึดเมือง อาเซียหรือเปล่า อาเซ อาอะไรสักอย่าง <laughs> นะครับผมโอเค
Tomorrow's journey awaits.
แล้วก็ ข้างล่างน่าจะ
We move at first light.
ต้องสร้าง ต่อนะ ดอนโกล่านะครับ สร้างเป็นอาหารแหละนะครับ ส่วนนี้ก็คงไม่สร้างอะไรแล้วครับเพราะว่ามันน่าจะ limit ของมันแล้วครับ 1,200 เกี่ยวกับอาหาร food สร้างไปก็ได้ จบๆนะครับ <laughs> จบๆนะครับโอเค
Your will.
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับจะสร้างตัวของกาซาต่อก็ต้องใช้เงินเยอะส่วนเยรูซาเล็มก็ได้ว่าจะสร้างทหารต่อนะครับ แต่ก็เอาไว้ก่อนนะครับเงินเราหมดนะครับผม 1,000 กว่า 1,500 เพื่อทำสงครามอีกนะครับทุกคน โอเคไปต่อครับจังหวะนี้เธอที่50ของเรา หุ้ยติดแดง เพราะว่าเงินไม่พอหรือเปล่า <laughs> ติดแดงเงินไม่พอก็มีนะก็เป็นไปได้นะ เงินไม่พอจ่ายนะครับเงินไม่พออัปเกรด ผมจะจัดการอย่างกับพวกนักบวชดีนี่ ผมเห็นแล้วผมปวดหัวเลยนะครับ assassin ที่เรามีอยู่ก็ไม่สามารถที่จะฆ่าเจ้าพวกนี้ได้นะครับ เฮ้ยเครียดเลย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอเนี่ยอย่างเงี้ย 1,592 เอ้าทำไมติดลบอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ เอ้าติดลบทำไมอ่ะงง
Tomorrow's journey awaits.
จุดแตกหักอะไรสักอย่างหนึ่งครับตอนนี้ผมไม่รู้แล้วแต่รู้แค่ว่าเงินผมถูกลบไปนะครับ เป็นเพราะทหารเราเยอะหรอวะ
As my Sultan wills.
ถ้าอย่างนั้นผม คงต้องตัดออก โอ้ตัดออกก็ไม่ได้อีกอะ
We will engage them.
นั่งเรือไปได้
Orders, mighty Sultan. Course set.
ให้เรือมารับเดี๋ยวครับแล้วก็เดี๋ยวเรานั่งเรือไปเดี๋ยว
Naam, great Sultan.
น่าจะไวกว่าวะนั่งเรือ
Inshallah.
As my Sultan wills.
เดิน ไปทั้ง 2 turn ก็พอกันแหละนั่งเรือไปกลับ เอ้าเราติดลบอะไรก่อนตอนนี้ อ๋อไม่ติดลบแต่ว่าเราอะสร้าง อ๋อผมก็ตกใจว่าติดลบอะไรก่อน หรือคนจะยังไม่พัฒนาดีครับทุกคน 1,300 ท่าเรือ อันนี้คืออะไรอะ ฟอเรสต้า คนเราควรจะสร้างไงต่อดีวะ การทหารคงไม่ใช่นะผมว่า สร้างเป็นท่าเรืออันดับ2เลยแล้วกันเนาะ เกาะเอาไว้ก่อนครับไม่เป็นไร ใช้เกาะเบาไปก่อน <laughs> ใส่เกาะเบาไปก่อนนะครับ ส่วนเมืองอเล็กซานเดรียตอนนี้ก็ เงินก็ไม่พอครับทุกคน อ่ะเกี่ยวกับการค้าแล้วกันนะครับ เหลืออีกข้างล่างคงต้องปล่อยครับตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อ๋อแล้วก็ทูต ที่รัสเซียเราต้อง ผมดูก่อนนะว่าโปแลนด์กับรัสเซียได้ทำโบบากันหรือยัง ได้ขอเป็นพันธมิตรกับรัสเซียเลยนะฮะ รัสเซียยังไม่มีพันด้วยแหละทุกคน โปแลนด์ก็มีแค่ศัตรูกับเราแล้วก็เป็นพันกับฮังการี โอเคงั้นทำการค้าแล้วกัน ถ้าเป็นพันธมิตรด้วยผมว่ารัสเซียโดนยำ มัน <laughs> จะโดนยำเอาครับ ทุกคน
We have no complaints with this plan.
โอเค welcome เพื่อน
Goodbye.
ถึงเวลาเราต้องกลับแล้วล่ะ
Resting here, mighty Sultan.
น่าจะหมดนะเท่าที่ผมดูก็ ผมน่าจะทำเป็นการค้าครับหลายๆประเทศแล้วศัตรูเยอะ <laughs> ศัตรูโคตรเยอะเลยนะครับผมว่ามิลานต้องเข้าสงครามครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามิลานจะมาตอนไหนนะครับ เพราะนางประกาศสงครามกับเราแล้วนะครับ spy มา อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
Unseen, invisible.
คอยดูอย่างห่างๆห่วงๆนะครับแล้วก็ spy ที่อยู่ตรงนี้เนาะ เราจะ move ครับ
My eyes are yours.
ออกฮังการีดีกว่าครับผมว่าเผื่อ เจอศัตรูอื่นๆด้วยที่กำลังมา
As you will.
หาเรา
Inshallah, I shall continue in the morning.
นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าหากว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามหรือกดกระดิ่งกันได้นะเพื่อที่ได้ดูรับชมคลิปใน part ต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมอยู่นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับในสงครามยุคกลาง2นะครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ